ISUZU NMR EURO5MAX คันนี้ไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue หรือน้ำยาบำบัดไอเสีย การที่เราไม่ได้เติมน้ำยา AdBlue แล้วมันจะมีผลยังไง และมีข้อดียังไง น้ำยา AdBlue ที่เราเติมเข้าไป มันก็เป็นต้นทุนในการขนส่งทำให้ผู้ประกอบการลดผลกำไรลง น้ำยา AdBlue เวลาติดตั้งตัวถัง AdBlue ของเราก็ต้องไปติดตั้งที่ชัสซี ข้อหนึ่งที่เราไม่เลือกเติมน้ำยา AdBlue ก็คือพอไปติดตั้งส่วนของชัสซีเข้าไปแล้ว มันก็จะทำให้เราติดอุปกรณ์ยุ่งยาก ส่วนที่ 2 เมื่อมีน้ำยา AdBlue น้ำหนักการขนส่งก็ต้องลดลงตามกฎหมายขนส่งทำให้การขนส่งต่อเที่ยวก็ลดผลกำไรลง ส่วนที่ 3 ต้นทุนต่อกิโลเมตรเพิ่มมากขึ้น การใช้น้ำยา AdBlue นะครับในการเติม ถ้าเติมเข้าไปมันก็ต้องเพิ่มส่วนของต้นทุนต่อการบรรทุกต่อกิโล ก็ทำให้ลูกค้าสู้กับผู้ประกอบการรายอื่นในท้องตลาดยากขึ้น เราไปเพิ่มต้นทุนแทนที่ต้นทุนเหล่านั้นจะนำมาเป็นสวัสดิการให้กับคนขับ หรือเพิ่มผลกำไรให้กับทางผู้ประกอบการ เราต้องมาทำการเพิ่มภาระให้กับผู้ประกอบการ เราจึงเลือกเป็นระบบการบำบัดไอเสียแบบ DPD ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าถ้ารถบางยี่ห้อที่เลือกเติมน้ำยา AdBlue แล้วน้ำยา AdBlue หมดจะเกิดอะไรขึ้น 1. กำลังของเครื่องยนต์ก็จะลดลง 2. รถที่ไม่ได้เติมน้ำยา AdBlue อาจจะสตาร์ทไม่ติดเลยก็ได้ มันอาจจะส่งผลเสียหายให้กับทางผู้ประกอบการ แล้วต่อมาราคาต้นทุนของน้ำยา AdBlue ในแต่ละช่วงแต่ละปีก็ไม่เหมือนกัน มันมีราคาขึ้นลง ฉะนั้นการคุมค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ของลูกค้าก็จะควบคุมยาก บางคนไปประมูลงานได้ ลดราคาสู้คนอื่นไม่ได้ ไม่รู้ว่าช่วงนี้ที่เราวิ่งงาน เราต้องมีต้นทุนตัว AdBlue หรือน้ำยาบำบัดไอเสียเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ หรือลดลงเท่าไหร่ บางคนไปซื้อน้ำยา AdBlue กักตุนไว้ ก็ต้องสร้างตัวเก็บหรือโรงเรือนที่จะต้องเก็บน้ำยา AdBlue เพราะน้ำยา AdBlue มีข้อจำกัดในการเก็บด้วยนะครับ อายุการใช้งานของเขา ฉะนั้นปัญหาเรื่องสต็อกน้ำยา AdBlue หรือถ้าไม่สต็อกก็เกิดปัญหาต้นทุนที่แกว่งไปแกว่งมาหรือสวิงไปสวิงมารถISUZUของเรานะครับ จึงเลือกไม่เติมน้ำยา AdBlue เราจึงใช้ระบบ DPD ในการบำบัดไอเสีย Euro 5 ของเรา ท่านใดสนใจติดต่อได้ ISUZU โคโยฮะได้ทุกสาขาครับ